กริชมรกตโดยเด็กชายรถถัง บทที่ 10 พลังแห่งธรณีและรอยแยกแห่งความจริง อัคราจับกริชมรกตไว้ในมือ พลังงานที่พวยพุ่งเข้ามาในร่างของเขามันคือความรู้สึกที่เหนือกว่าการควบคุมใด ๆ ที่เขาเคยสัมผัสในฐานะผู้บริหาร มันคือพลังที่เชื่อมโยงเขากับทุกสิ่งรอบตัว ก้อนหิน น้ำ และพืชพันธุ์ในวิหารแห่งนี้ พีระที่พุ่งเข้ามาพร้อมมีด ต้องชะงักเมื่อเห็นรัศมีสีเขียวที่แผ่ออกมาจากตัวอัครา แกทำอะไรลงไป ฉันไม่ได้ทำอะไร ฉันแค่ค้นพบความจริง อัครากล่าว เสียงของเขาสะท้อนก้องในโถงวิหาร กริชมรกตไม่ได้เป็นเพียงอาวุธ แต่เป็นเครื่องมือในการควบคุมธาตุดิน และธาตุพฤกษา พีระไม่สนใจคำอธิบาย เขาเป็นนักสู้ที่เน้นการลงมือจริง เขาเหวี่ยงมีดเข้าใส่ อัคราเบี่ยงตัวหลบ แต่ปลายมีดก็ยังเฉือนถูกไหล่ของเขาเล็กน้อย พลังบ้าบออะไรนั่นจะสู้ความจริงที่ว่าแกยังอ่อนหัดได้ยังไง พีระตะโกน อัคราหลับตาลงชั่วขณะ เขารู้สึกถึงความสั่นสะเทือนของพื้นหินใต้ฝ่าเท้า เขาเชื่อมต่อกับพลังของกริชและออกคำสั่งโดยสัญชาตญาณ โครม พื้นหินรอบๆ ตัวพีระแอตกออกเป็นรอยแยกขนาดใหญ่ พีระเสียการทรงตัวและล้มลงไปในรอยแยกที่ลึกไม่มากนัก ทำให้มีดของเขากระเด็นหลุดมือ มนสิชาที่ยืนอยู่ห่างออกไปหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัด นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน อัครากระโดดข้ามรอยแยก และใช้กริชในมือฟันลงไปบนก้อนหินขนาดใหญ่ที่อยู่ใกล้ๆ การกระทำนี้ไม่ได้มีเจตนาจะโจมตีพีระโดยตรง แต่เป็นการใช้พลังของกริชไปที่วัตถุอื่น คลืน ก้อนหินแอตกออกเป็นเสี่ยงๆ และแปรสภาพเป็นผงหินละเอียดที่ฟุ้งกระจายไปในอากาศ อัคราใช้พลังของกริชบังคับให้ผงหินเหล่านั้นพุ่งเข้าใส่หน้าของพีระ ทำให้พีระต้องยกแขนขึ้นบังและส่งเสียงร้องอย่างเจ็บปวด นายต้องการอำนาจใช่ไหมพีระ อัคราตะโกน นายต้องการสิ่งที่กริชนี้มอบให้ใช่ไหม แต่นายลืมไปแล้ว ว่านายทรยศใคร มนสิชารีบวิ่งไปคว้าปืนไรเฟิลของพีระที่ตกอยู่ ฉันจะไม่ยอมแพ้ เธอเล็งปืนและพยายามยิงใส่อัคราอีกครั้ง แต่ปืนยังคงไม่ทำงาน ฉันบอกแล้ว อาวุธเหล็กไร้ค่าในวิหารแห่งนี้ อัครากล่าว พลางใช้กริชกวัดแกว่งอีกครั้ง คราวนี้เขาควบคุมรากของพืชเรืองแสงที่โผล่ออกมาจากแท่นบูชาให้เลื้อยพันไปรอบๆ ขาของมนสิชาอย่างรวดเร็ว มนสิชาเสียหลักและล้มลง ถูกมัดด้วยรากไม้ที่แข็งแกร่งราวกับเชือกเหล็ก ปล่อยฉันนะ อัครา มนสิชาดิ้นรนอย่างสุดกำลัง พีระที่กำลังพยายามลุกขึ้นจากรอยแยก มองเห็นมนสิชาถูกพันธนาการ และตระหนักได้ว่าพลังที่อัครามีนั้นไม่ใช่เรื่องล้อเล่น เขามองไปที่อัคราด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความชิงชัง และความกลัวที่เริ่มก่อตัวขึ้น แกคิดว่าแกชนะแล้วเหรออัครา พีระตะโกน แกไม่รู้อะไรเลย พลังนี้มันจะทำลายแกในที่สุด พ่อของแกก็รู้เรื่องนี้ดี พ่อของฉันรู้ แต่เขาก็เลือกที่จะปกป้องมัน อัคราก้าวเข้าไปใกล้พีระอย่างช้าๆ กริชมรกตในมือเปล่งแสงสีเขียวเข้มขึ้นเรื่อยๆ แล้วลูกชายของคำล่ะ อัคราถามอย่างเด็ดขาด นายจับเขาไปใช่ไหม นายจะใช้เขาทำอะไร สีหน้าของพีระเปลี่ยนไปทันที เขาตกใจที่อัครารู้เรื่องนี้ แกจะไม่มีทางรู้ความจริงทั้งหมดหรอก พีระพยายามกระโดดข้ามรอยแยกเพื่อหลบหนี อัคราไม่เปิดโอกาสให้เขาหนี เขายกกริชขึ้นและฟันลงไปบนพื้นหินหน้าพีระอย่างแรง พร้อมกับปล่อยพลังของธรณีออกไป แผ่นดินไหว พื้นหินใต้เท้าของพีระและรอยแยกทั้งหมดขยายใหญ่ขึ้นอย่างรวดเร็ว รอยแยกนั้นลึกและกว้างขึ้นจนกลายเป็นปากเหวขนาดใหญ่ พีระกรีดร้องด้วยความตื่นตระหนก ร่างของเขาล้มลงสู่ความมืดมิดเบื้องล่าง พีระ มนสิชาร้องด้วยความตกใจ ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ในที่สุดก็เหลือเพียงอัคราและมนสิชาที่ถูกพันธนาการอยู่ในห้องโถงที่เงียบสงบ อัคราเดินไปหยุดอยู่ข้างมนสิชา เขามองเธอด้วยความเย็นชา และความรู้สึกที่เคยมีต่อเธอมันได้ตายไปอย่างสมบูรณ์แล้ว พีระตายไปแล้ว อัครากล่าวเสียงเรียบ ตอนนี้บอกความจริงฉันมาให้หมด มนสิชา ลูกชายของคำ และความจริงเกี่ยวกับกลุ่มชิงชัย มนสิชาพยายามดิ้นรนแต่ไม่เป็นผล เธอเงยหน้ามองอัคราด้วยความเกลียดชัง แต่ในดวงตาของเธอก็มีความหวาดกลัวอย่างแท้จริง แกไม่มีทางเลือกแล้ว มนสิชา อัครากล่าว ถ้าเธอไม่พูด ฉันจะปล่อยให้รากไม้เหล่านี้ดูดพลังชีวิตของเธอไปจนหมด